สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน วันนี้นะคะเราจะชวนมาทำเป็นโรลไข่เจียวค่ะ เป็นไข่เจียวที่เอามาโรลสอดไส้ด้วยอกไก่แล้วก็ผักต่างๆนะคะ เป็นเมนูที่มีประโยชน์แล้วก็อร่อยใครที่กำลังลดความอ้วนเนี่ย เมนูนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีทำกันแต่ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเนาะ วัตถุดิบก็จะมีไข่ไก่ค่ะ ก็เป็นไข่ธรรมดา อันนี้เราใช้3ฟองก็ตีเหมือนทำไข่เจียวธรรมดา ถ้าอยากให้เนื้อมันเนียนละเอียดก็กรอง1รอบนะคะ มีอกไก่ผักต่างๆนะคะ ของเราจะมีแตงกวาแล้วก็พวกผักคอส green oak red oak พวกนี้นะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เพื่อนๆเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากทำไข่เจียวกันก่อนนะเพื่อนๆ เราจะใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ แล้วก็ เอาน้ำมันชุบกับกระดาษก็ได้หรือใช้ spray oil ก็ได้นะคะ เราจะชุบกับ กระดาษซับน้ำมันแบบนี้นะ แล้วก็เช็ดให้ทั่วกระทะ แล้วก็ตั้งไฟให้กระทะเนี่ยร้อนนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะ พอกระทะเริ่มร้อนๆนะคะ เราก็เทไข่ลงไปเลย เราจะไม่ให้ตัวไข่มันหนามากนะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาม้วนมันจะลำบากนะคะ เทไข่ลงไปแล้วเนี่ย เราก็ วนๆเขาแบบเนี้ย เหมือนกลิ้งกระทะเพื่อให้ไข่อ่ะมัน กระจายตัวออกเป็นแผ่นนะคะ แบบนี้ เหมือนเวลาเราทำเครปนะคะ เนี่ยพอกระจายเป็นแผ่นแบบนี้เราก็ตั้งไฟจนกว่าเขาจะสุก พอไข่สุกนะคะ ด้วยความที่มันบางมากเนี่ย เราก็ไม่ต้องพลิกกลับด้านเขาก็ได้นะคะ ก็ได้แบบนี้เป็นแผ่นแบบนี้เหมือนเครปเลยนะ ก็ใช้ได้เราก็เอาเขาขึ้นพักเอาไว้ แล้วก็ทำแผ่นต่อๆไปได้เลยนะคะ พอเราได้ตัวไข่เจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำโรลกันเลย วิธีเราก็จะวางผัก แล้วก็วางเนื้อสัตว์ของเราลงไป แบบนี้ อย่าให้ไส้หนาเกินไป เพราะว่าโรเนี่ย ไข่เจียวของเราเนี่ยมันบางเพื่อนๆ ถ้าเราแบบพยายามยัดไส้เยอะเกิน แล้วเราไม่มีอะไรห่อหุ้มข้างนอกอ่ะ ไข่มันบาง มันขาดง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าในไข่เราก็ไม่ได้มีแป้ง ไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้มันยืดหยุ่นขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็วางน้อยๆ กินแบบพอดีพอดี แล้วก็แตงกวา1ชิ้นแค่นี้นะ แล้วก็ม้วนได้เลยค่ะ พยายามม้วนให้แน่นแต่ก็ต้องเบามือด้วย เพราะว่าไม่งั้นไข่มันจะขาดนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ หมุนจนสุด แล้วก็ให้เขาทรงตัวไว้อย่างนี้ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่อยู่ทรงก็เอาไม้มาปักแล้วก็ค่อยหั่นก็ได้นะคะ แบบนี้เลย เรียบร้อยง่ายๆนะคะ พอเราม้วนเขาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เวลาหั่น เวลาหั่นด้วยความที่เขาจะค่อนข้างบอบบางมาก เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆ อย่ากดให้ใช้วิธีการค่อยๆสไลด์แบบนี้นะคะ หัวท้ายเนี่ยเราไม่เอานะ เพราะว่ามันไม่สวย พอหั่นออกมานะคะ เราก็ต้องเบามืออีกเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้กัดเขานะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ข้างในก็จะเห็นไส้อกไก่ แตงกวา แล้วก็มีผักต่างๆนะคะ แบบนี้ เวลาเอาไปจัดเรียงใส่จานหรือว่าเรียงใส่กล่องก็ต้องเบามือนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกแล้วมันก็จะไม่สวยนะคะ ได้แบบนี้ เดี๋ยวเราหั่นให้หมดแล้วก็เอาไปจัดใส่จานกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของโรลไข่เจียวของเราในวันนี้นะคะ เพื่อนๆทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยที่สำคัญด้วยความที่หน้าตาของเขาค่อนข้างน่ารักจริงๆถ้ามีแบบมะเขือเทศอยู่ด้านในอ่ะมันก็จะมีความแบบมีสีสันที่ตัดกันค่อนข้างมากนะคะ มันจะสวยมากๆเลย ก็พอสีสันสวยสดงดงามหน้าตาน่ารักเด็กๆก็น่าจะทานข้าวทานอาหารได้มากขึ้นกว่าปกตินะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูเพื่อนๆเป็นเมนูง่ายๆที่มีประโยชน์แล้วก็อร่อยค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ